สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนิงสาวลาวเด้อทุกคนมื้อนี้น้องหนิงก็มาเปิดคลิปอยู่เฮือนคือเก่าเนาะบ่ได้ออกไปไสมื้อนี้น้องหนิงสิออกไปอั่นส่งเงินเลขละน้องหนิงถูกเลขตั้งแต่ตอนมื้อวันพุธเนาะทุกคนมื้อวันพุธพุ่นน้องหนิงยังบ่ทันได้ไปเอาแล้วก็สิถือมื้อนี้ไปส่งเงินเลข แล้วก็สิไปเอาเงินเลยเนาะ เดี๋ยวสิเอาใบบิลให้เบิ่งด้วยเนาะ กระเป๋า กระเป๋ามีแต่เงินไม่มี เบิ่งใบพันกีบ พอมีติดกระเป๋านะทุกคน ทุกข์มากเลย นี่ ใบบิล เดี๋ยวมื้อนี้น้องหนิงสิไปเอาแล้วก็สิไปส่งเงินเลขเลยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันอัน วันเสาร์เป็นมื้อครบทิศหนึ่งที่น้องหนิงไปส่งเงินเลขแต่ละงวดเนาะทุกคนเนาะบางบางงวดก็บ่ได้ไปส่งคือทิศแล้วนี้น้องหนิงบ่ได้ขายเลขขายแต่สองมื้อขายแต่สองงวดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปขายเออบ่เออบ่ได้ไปส่งเพิ่นเนาะแล้วก็มารวมเงินทิศนี้แล้วก็สิไปส่งเพิ่นเป็นทิศนี้ไปส่งเบิดเลยเนาะอันนี้แม่นเงินที่ อันนี้แม่นเช็คที่น้องหนิงถูกเลขเนาะทุกคนเนาะนี่ถ่ายเฮ็ดถ่ายเฮ็ดรูปปกนี่ห้าถูกเลขสองโตโตห้าพันเนาะทุกคนเนาะก็สาเออบ่แม่นสามสามแสนกีบถูกเป็นเงินไทยก็หกร้อยบาท แต่ว่าอ่าเอามาจ่ายนี่ก็เบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะไล่ไปไล่มาแม่นเบิดเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องหนิงสิไปส่งเงินเลขเดี๋ยวน้องหนิงสิเอาอัน เงินที่มาเว้าให้ฟังเนาะเงินที่เราขายเลขสองทิศได้เท่าใด ได้เป็นเงินลาวกะอันสี่แสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะได้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หนึ่งเพิ่นให้เป็นสิบแสนสองร้อยบาท เท่ากับอันเงินกีบหั้นเปอร์เซ็นต์เพิ่นให้เป็น เป็นสิบเจ็ดพันกีบเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณซาวกว่าบาทเนาะทุกคน สามสิบปลายบาทเนาะทุกคนเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่นไล่ให้เนาะทุกคนเนาะอ่าหวยนี่เป็นหวยที่ถูกกฎหมายเด้อเนาะแล้วมื้อนี้มื้อนี้น้องหนิงสิไปส่งเพิ่นไล่ให้กะ ไปส่ง สามแสนเก้าสิบ เก้าสิบสามพันกีบเนาะทุกคนเนาะเปอร์เซ็นต์ก็ได้เจ็ดสิบเจ็ดพันกีบเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวนี้น้องหนิงสิออกไปส่งเงินเลขก่อนเด้อเนาะแล้วก็ไว้มาเจอกัน บางเทื่อน้องหนิงก็สิถ่ายอยู่ตลาดให้ พี เอฟ ซี ฟังให้ พี เอฟ ซี เบิ่งนำเด้อเนาะบางเทื่อก็สิบ่ได้ถ่ายบางเทื่อสิซื้อเครื่องแล้วก็มาเฮือนเลยเนาะทุกคน ไป
อ่า ทุกคน ตอนนี้น้องหนิงได้ไปอ่าตลาดมาหรือว่าไปส่งเงินเลขมาแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้หั้นน้องหนิงได้ไปตลาดสองรอบทุกคน ตอนไปทำอิฐหั้นน้องหนิงบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะ แล้วก็รอบที่สองน้องหนิงก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำอีก แล้วก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศอยู่ อ่า ตลาดให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งเนาะ แล้วก็ อ่า แดดมันร้อนแด่เนาะทุกคนเนาะ รีบไปแล้วก็รีบมาเนาะ เพราะอ่า เราไปตอนแลงนี้ ตอนไปหั้น บ่เป็นหยังทุกคน แต่ตอนตอนมานี่เนาะ ถูกฝนลัดทางทุกคน น้องหนิงหั้นเปียกเบิดเลยทุกคน แล้วก็ได้มาเปลี่ยนเครื่องเนาะทุกคน เนาะ หน้าก็สิ อ่าโทรมๆแด่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า ฝนตกห่ำเนาะทุกคน ฝนตกห่ำแล้ว น้องหนิงหั้นได้ไปแวะเซาหรือว่าไปแวะพัก อยู่เรือนน้องลี่เนาะ อ่า คลิปนี้ก็ น้องหนิงถ่ายแต่วัน เสาร์เนาะทุกคน น้องหนิงหาก็มีเวลามา ตัดคลิปเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหลานสาว น้องหนิงเอาหลานสาวแล้วก็เอื้อยเพิ่นเอาอ่า บีโอมาฝากน้องหนิงเนาะทุกคน น้องหนิงก็เลยว่าบ่ได้ลงคลิปให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งสองมื้อแล้ว พี พี เอฟ ซี ลืมน้องหนิงแล้วบ่เนาะก็อย่าฟ้าวลืมน้องหนิงเด้อ ช่วงนี้น้องหนิงก็ พยายามลงคลิปทุกมื้อทุกมื้ออยู่เนาะ อ่า มา มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะทุกคน น้องหนิงหั้นได้ไปตลาดเนาะทุกคนเนาะ ไปตลาดตอนแลงแล้วก็ฝนตกห่ำเนาะ ไปหั้นน้องหนิงได้ไปเห็นหมากม่วงหมากม่วงที่อยู่ อ่าต่อหน้าน้องหนิงหั้นแหละเนาะทุกคน น้องหนิงได้ซื้อ โลหนึ่งสิบห้าพันกีบ แต่ว่าน้องหนิงหั้นซื้อบ่ฮอดโลดอกเนาะ ซื้อ หมากหนึ่งสิบ สองพันเนาะ แล้วน้องหนิงก็ได้ไปซื้อหมากยงซีดว่าหมากยมซีดว่ะ อยู่ทางฝั่งไทยฮ้อง น้องหนิงก็บ่รู้ว่าฮ้องหยังเนาะ อ่า ส่วนอยู่ฝั่งลาวนี่น่าจะฮ้องว่า หมากพูงเนาะทุกคนเนาะ มันจะคล้ายๆคือกันกับหมากผางเนาะหมากผางหั้นมันจะส้มเนาะทุกคนหมากพูงนี่มันจะออก หวานๆเนาะทุกคนเนาะ กินตอนมันเหิมๆมันมันแซ่บเนาะทุกคน อันนี้มัน เสียงไก่ก็ฮ้องเด้เนาะทุกคน น้องหนิงมาพากอยู่ อ่า หน้าเรือนเนาะ นี่ ซื้ออันนี้มาแล้วก็กิน น้องหนิงฮ้องแม่นางมาจักหน่อย จักหน่อยแม่นางน่าจะออกมาเนาะทุกคน แพงเนาะ ตอนนั้นอั่นแม่พาเอื้อยไผไปคลอดลูกหรือว่าไปเกิดลูกเนาะทุกคนเนาะ อยู่เวียงจันทน์เนาะ เพิ่นซื้อโลหนึ่งห้าพันกีบหนึ่งเด้อทุกคน สิบบาทเนาะ ซื้อโลหนึ่งสิบบาทตอนนั้นเนาะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้หั้นอิหยังก็แพงเบิดเนาะ เดี๋ยวนี้มันแพงเบิดทุกอย่างเลยทุกคน ก็เลยบ่ว่าแต่อยู่ไสเนาะ แพงเบิด น้องหนิงซื้อโลสิบห้าพันเนาะ สิบห้า แต่ว่าน้องหนิงซื้อมีแต่สิบสองพัน เดี๋ยว กิน มัน มันแบบกินหมากม่วงอันนี้แบบมะม่วงอันเขียวเสวยทุกคน แต่ว่ามันบ่แม่นมะม่วงเขียวเสวยเดะเนาะ มันจะมีรสส้ม ส้มหวานเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายก็มีหวานหลายกว่าส้มเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราสิกินหมากอันนี้มะยงชิด น้องหนิงบ่รู้น่า อั่น น้องหนิงเว้าถูกบ่ มะยมซีดหรือว่ามะยง มะยงซีดวะทุกคน แต่ว่าอยู่อั่นบ้านน้องหนิงหรือว่าอยู่ทางล้องชานนี่เนาะ ฮ้องว่าหมากพูงเนาะทุกคน เพิ่นซื้อมาแต่เวียงจันทน์ทุกคน เพิ่นรับมาขายแต่เวียงจันทน์พู้นน่ะ ไกลเดะเนาะ เพิ่นโลหนึ่งสี่สิบพันกีบทุกคน เกือบฮอดหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท แพงขนาดเลยเนาะ คือว่าแพงแท้เนาะ แซ่บเดะทุกคน มันแพงโพด มื้อนั้นน้องหนิงก็ไปซื้อมา สองสามขีดนี่เด้เนาะ ไปตลาดมื้อนั้นไปกับเอื้อยไผเนาะ ช่วงนี้น้องหนิงจะออกตลาดตลอด แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ ตอนนี้น้องหนิงตอนทำอิฐว่าน้องหนิงสิอั่นเปิดเสียงให้พี่ เอฟ ซี ฟังเลยเนาะ แต่ว่าอ้ายน้องหนิงหั้นลมเวียกแรงแรง แรงแท้แรงว่าทุกคน อั่นโทรชวนหมู่เพิ่นไปก้านเนาะ ไปก้านตัวอึ่ง ตัวอึ่งเนาะทุกคนเนาะ น้องหนิงบ่รู้ว่าอยู่ทางฝั่งไทยฮ้องว่าว่าแนวใด ตอนนี้หลานกับแม่ก็อยากออกมาละ น้องหนิงฮ้องแม่มากินนำเนาะ เดี๋ยวพากันออกมา แม่นางก็ว่าแซ่บเนาะทุกคน มีช็อตหนึ่งที่น้องหนิงฮ้ายหลานเนาะทุกคน ลิ้นรดแล้วมันฟดเนาะทุกคน แล้วน้องหนิงฮ้ายเนาะ ก้องก็จะมัวๆเด้อทุกคน เพราะว่าน้องหนิงหั้นยังใช้อ่าโทรศัพท์ถ่ายอยู่เนาะ ยังใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ ยังบ่มีงบที่จะซื้ออ่ากล้องเนาะ ตอนนี้แม่นางก็มากิน เอื้อยก็มา อันนั้นแม่นเอื้อยพายน้องหนิงเนาะทุกคน อันนั้นแม่นหลานสาวเนาะ แม่นางก็ว่าแซ่บอยู่เนาะ แม่นางหันตูดอัน ตูดจานนั้นเข้ามาในกล้องบ่เห็นเนาะทุกคนน้องหนิงดึงออกมา แม่ตูดเข้าไปน้องหนิงดึงออกเนาะทุกคน ตอนนี้ลมเรื่องที่อันว่าซื้อมะม่วงอยู่เวียงจันทน์ทุกคน แม่นางไปซื้ออยู่เวียงจันทน์หั้นนะ ตอนเอาเอื้อยพายไปเกิดลูกเนาะ อันนี้แม่นมักยงชีส มักพุงเนาะ อ่า ตอนนี้น้องหนิงหายหลานแล้วทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดพีแล้วน้องหนิงสิได้ขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ บ๊ายบาย